เดี๋ยวขอกลับไปนอนคิดสักคืนก่อน อยู่สวีเดนเมื่อถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าคุณไม่สามารถตัดสินใจในตอนนี้เลย อยากจะขอกลับไปนอนคิดสักคืน จะใช้วลีไหนดีในภาษาสวีเดน วลีที่คุณสามารถใช้ได้ก็คือวลีที่ว่า sova på saken sova på saken สมมุติว่าเราอยากได้โซฟาสักตัว แล้วพอเราไปดูที่ร้านค้าแล้วอะเราไปดูแล้วอืมอันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย แต่อันที่เราชอบอะราคามันสูงไปหน่อย ตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้ ขอคิดสักคืนก่อน แบบนี้นะคะ เราอาจจะบอกกับคนที่เซลล์ที่ถามเรานะคะ สนใจไหมหรือยังไงไหมตัดสินใจเลยไหมอะไรเงี้ยนะคะ เราอาจจะบอกเขาว่า Jag kan inte bestämma mig nu. Låt mig få sova på saken. Jag kan inte bestämma mig nu. Låt mig få sova på saken. ฉันไม่สามารถตัดสินใจได้ในตอนนี้ ให้ฉันกลับไปนอนคิดสักคืนก่อนนะอ่าประโยคแบบนี้ใช้ได้